สวัสดีเด็กๆใบงานนี้ ครูได้แจกนักเรียนไปแล้วนะคะเรื่องการผสมคำนะคะ ก่อนอื่นครูอยากจะบอกว่าก่อนที่นักเรียนจะทำใบงานนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อทุกแผ่นเลยนะคะเขียนชื่อและเขียนให้เต็มบรรทัดมันจะมีเส้นล่างกับเส้นบนนะคะเขียนให้เต็มบรรทัดเช่นเดียวกันกับ คำตอบในแต่ละข้อ ให้นักเรียนเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะดูตัวอย่างของครูด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนอ่านนะคะอ่านสะกดคำเป็นการอ่านสะกดคำลองมาดูกันนะคะตัวแรกที่เราเปล่งเสียงคือเขาเรียกว่าพยัญชนะต้น ซึ่งตอเต่าเราจะอ่านว่าตอตัวนี้เป็นสระอัว สระอัวนะคะสระอัวจะประกอบไปด้วยข้างบน เหมือนกับเขาเรียกว่าไม้หันอากาศกับตัววอแหวน รวมกันเป็นตัวขอโทษค่ะสระอัวนะคะสระอัวอ่านว่าอัว มาผสมคำคำแรกดูนะคะตออัว ตัว บออัว บัว งออัว งัว ชออัวชัว ทออัว ทัว นออัว นัว มออัว มัว รออัวรัว ยออัว ยัว วออัว วัว ถออัว ถัว หออัว หัว นักเรียนดูนะคะคำที่นักเรียนเขียนตัวไม้หันอากาศจะอยู่ตรงพยัญชนะต้นนะคะ จะอยู่ตรงพยัญชนะต้นก็คือจะอยู่ตรงพยัญชนะต้นเช่นบัวบออัวบัวไม้หันอากาศจะอยู่ที่ตรงกับพยัญชนะต้นตรงนี้นะดูนะคะไม่ใช่ไปอยู่ตรงกลางหรือตรงวอแหวนนะคะจะต้องอยู่ที่พยัญชนะต้นตัวแรกเนี่ย นะคะ เขียนให้ถูกนะคะแล้วนักเรียนลองสะกดคำในแต่ละตัวสระ แต่ละคำให้นักเรียนอ่านอย่างน้อย นะคะ4รอบนะคะเชื่อว่านักเรียนคงจะอ่านได้และจำได้นะคะ เดี๋ยวจะมีสระต่อไปค่ะ